อยู่นี่มันสิอายุประมาณ 8 ปีครับเนี่ย
ครับผม
มีต้นพะยูง ต้นสัก ต้นยางนานี่ประมาณ 8 ปี
ครับ
แต่ก่อนมันจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ บ่มีต้นไม้พอต้นเด้
บ่มีต้นไม้เลย โอ้
<laughs> ผมก็เลยมาปลูกเองทั้งเบิดนี่ครับต้นไม้
ครับ พาจ้วดครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ มาเยี่ยมแปลงเกษตรผสมผสานของท่านนายกครับผม ก่อนอื่นสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องนะครับ สวัสดีจังไดครับ
ครับ ผมประกิตธร ไมตรีแพทย์นะครับ
ครับ
เป็นอดีตนายก อบต. ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะครับ
โอ้ มื้อนี้
ครับ
เป็นนิมิตหมายอันดีครับพี่น้อง บ่าวยุทธมีโอกาสมาเจอท่านนะครับผม พอดีเห็นท่านนายกเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ครับ สอบถามในว่าที่มาที่ไปนี่เป็นไปจังไดครับ คือได้เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ครับ ตอนแรกเนาะ ช่วงเจ้าของเป็นนายกนะครับ ก็เลย ครับ อยากเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่า
ครับ
หลังจากเฮาเฮ็ดนาแล้ว
ครับ
เฮาเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้นะครับ
ครับ
ส่วนมากแต่ก่อนนี่ชาวบ้านผมนี่เฮ็ดนาแล้ว เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็สิว่างเว้นห่างจากฤดูทำนาโดนพอสมควรเลยครับ
ครับ
หลายเดือน คือปล่อยทิ้งไว้อยู่แบบนั้นนะครับ
ครับ ครับผม
ผมก็เลยเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งว่าหลังจากเฮาเฮ็ดนาแล้ว
ครับ
เฮาก็สามารถปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ
ครับผม
เฮาก็มีบ่อน้ำ เหมือนว่าเฮากินแต่ข้าว เฮาต้องมีกับนำจั่งซี้นะครับ
ครับผม
<laughs>
อ๋อ
ให้คิดแบบนั้นนะครับ มีการปลูกต้นไม้
ครับ
มานาก็ได้ผัก ได้ผลไม้กลับไปฝากครอบครัวได้จั่งซี้นะครับบ่ต้องซื้อ
ครับผม
ประมาณนี้แหละครับ
ว่าง่ายๆว่าเป็นผู้นำทำให้ดู
ครับ ทำให้ดูจั่งซี้นะครับ
โอ้ นี่พี่น้อง เป็นผู้นำต้องเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมนะครับผม
ครับ
แล้วในการเปลี่ยนแปลงพื้นที่จุดนี้นะครับ ตะกี้พื้นที่หม่องนี้มันเป็นอิหยังครับนายก
อ๋อ แต่ก่อนพื้นที่ผมตรงนี้ก็สิเป็นไฮ่นาทั้งเบิดเลยครับ
เป็นนานี่ได้ผลผลิตบ่
แต่ก่อนนี่ คือมันก็ได้อยู่ แต่มันก็ได้บ่หลาย
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าข้าวนี่เฮาก็เฮ็ดพอกินซะ บ่ต้องไปเฮ็ดเบิดทั้ง 8 ไร่จั่งซี้นะครับ
ครับผม
เฮาก็แบ่งย่อยไป
ครับ
เฮ็ดไปนะ เฮ็ดปลูกผักนำปลูกต้นไม้นำ
ครับ ครับ
ต้นไม้ ปลูกต้นไม้ที่มันกินได้นำ
ครับ
ต้นไม้ที่มันสามารถเฮ็ดเป็นไม้เฮ็ดหยังได้จั่งซี้นะครับ
ครับ
ก่อสร้างได้ก็มีกันจั่งซี้ มันมีหลายประเภทเนาะครับ ไม้เนาะ
ครับ
ไม้อยู่นี่มันสิอายุประมาณ 8 ปีครับเนี่ย
ครับผม
มีต้นพะยูง ต้นสัก ต้นยางนานี่ประมาณ 8 ปี
ครับ
แต่ก่อนมันจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ บ่มีต้นไม้พอต้นเด้
บ่มีต้นไม้เลย โอ้
<laughs> ผมก็เลยมาปลูกเองทั้งเบิดนี่ครับ ต้นไม้
ครับ
ยังต้นสนที่เหลียวเห็นอยู่นะครับเนี่ย
ครับผม
ปลูกปี 2561 ครับเนี่ย
ครับผม
เอามาจากเมืองเลย
อ๋อ นี่ต้นสนครับพี่น้อง
ซื้อมาต้นละ 10 บาทครับ
ครับผม
ค่าศอกนี่ล่ะ พาพี่น้องสมาชิก อบต. ไปดูงาน
ครับ
ก็เลยเห็นก็เลยซื้อมาครับ
ครับ
ก็เลยได้ผลผลิตเท่าทุกมื้อนี่ล่ะ
ครับ
นะครับ
แล้วพื้นที่จุดนี้เนี่ยแบ่งบริบทออกเป็นจั่งใดนะครับ มีหยังแหน่ที่เฮาเฮ็ดเป็นผสมผสานให้กับพี่น้องครับ
ครับ พื้นที่ทั้งเบิดมันสิมีจำนวนอยู่ 8 ไร่นะครับเนาะ
8 ไร่ครับผม
ไร่หนึ่งก็สิมีปลูกบ้าน
ครับ
อยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ มีที่อยู่อาศัยพร้อมบ่ครับ
มีที่อยู่อาศัยพร้อมเนี่ย อยู่ข้างในมันสิติดริมห้วย
ครับ
เขาเรียกว่าห้วย ลำห้วยโคกครับ
ครับ
ลำห้วยโคก ติดลำห้วย แล้วก็สิมีบ่อปลา
ครับ
อยู่ข้างบ้าน
ครับ เฮาย่างไปเบิ่งได้บ่ครับท่าน
ได้ครับ ได้ครับ
ไปเบิ่งครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ พอดีบ่าวยุทธมาช่วงนี้นี่ อาจสิแสงบ่พอนะครับ อ๋อ นี่ อันนี้นี่ ท่านนายกครับ อันนี้นี่คือสนาม
เลี้ยง
สนามหญ้าเลี้ยงงัวบ่ เลี้ยงควายบ่
ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ
โอ้ นี่พี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ เฮ็ดแล้วสบายไปหนาตัวนี้ ในพื้นที่เจ้าของเลย
ครับ พื้นที่เจ้าของครับ
ท่านนายกเห็นอันเลี้ยงควายนี่มันต้องใส่น้ำเด้
ครับ ใส่น้ำมันก็มีบ่อที่มันลงนอนน้ำอยู่ก็มีครับ
เฮาก็คิด เฮาก็ต้องวางแผนพร้อม
วางแผนพร้อม
ครับ
อยู่มีอยู่ มีลำห้วยนำ เอาไปนอนน้ำอยู่ในห้วยก็ได้ครับ ของเจ้าของก็ได้จังซี่นะ
ครับผม
ครับ ช่วงนี้มันก็แล้งจักหน่อย
ครับ
ฝนก็ตกบ่แฮงปานใดนะครับ
ครับ
มันก็หญ้าบ่นั่นปานใด แต่ว่าปกติช่วงฤดูฝนนี่หญ้ามันก็หลาย เฮาก็สามารถ
ครับ
ตัดให้มันกินได้ บ่ปล่อยแปลงก็ได้จังซี่นะ
ครับ นี่พี่น้องก็ในการเลี้ยงทำปศุสัตว์นี่ ท่านนายกนี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้คือ
ครับ
ก็ต้องมีหม่องปลูกหญ้าไว้ให้เขา
ครับ แม่นครับ แม่น
อ๋อ ในแบ่งพื้นที่ไว้ให้เขา
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนเนาะ โรงเรือนในการ
โรงเรือนครับ เลี้ยงหมูครับ
โรงเรือนปศุสัตว์เนาะ
ผมเลี้ยงหมูพร้อมครับเนี่ย
อ๋อ เป็นหมูขาวหรือหมูป่าครับ
หมูขาวครับ
หมูขาวติ
แต่ก่อน
ครับ
เลี้ยงหมูป่า
ครับ
หมูป่ามันให้ผลผลิตช้า พวกก็เลยหันมาเลี้ยงหมูขาวลองเบิ่งนะครับ
อ๋อ เป็นจังไดครับ เลี้ยงยากหรือยังไง
มันก็พอได้อยู่ครับ
ครับ
ส่วนมากก็สิเลี้ยงขายลูกหมูเป็นแม่พันธุ์ก็ขายลูก
ครับ อ๋อ
ประมาณนี้แหละครับ
ระหว่างหมูป่ากับหมูขาวไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับท่านนายก
หมูป่ามันเลี้ยงง่าย แต่มันได้ผลผลิต
อ๋อ
บ่หลายครับระยะเวลามันส่ำกัน
ครับ ครับ
มันก็กินห้ำส่ำกันนั่นล่ะ
ครับ แล้วในเรื่องของพวกบริบาลต่างๆ นี่เด้ เฮาต้องดูแลเขาบ่
บริการต่างๆ การรักษาเฮาก็ดูแลเองครับ มีการผสมพันธุ์เอง ผสมเทียม ผสมอิหยังเสีย
เป็นสุแนวตัวกัน
<laughs> ฉีดยาจั่งซี้ครับ มันไข้ มันหยัง มันคลอดออกมา ฉีดยาระยะหนึ่งก็ตอนหมูหยังสิเฮ็ดเป็นเด้อนะครับเฮาก็ศึกษาเอา
ครับ โอ้ นี่พี่น้อง มันจำเป็นเนาะ ต้องมีองค์ความรู้
มีความรู้อยู่ครับสิ
ครับผม
คนหนึ่งผมก็ได้ไปอบรมไปเรียนมาอยู่บางส่วนนะครับ
ครับ
จั่งงัวควายมันเป็นโรคเป็นหยังก็สามารถฉีดยาเองได้จังซี้
ดูแลเบื้องต้นได้
เบื้องต้นได้จังซี้นะ
โอ้ นี่พี่น้อง
ฮู้จักยาอยู่จังซี้นะ
ครับ <laughs> นี่เป็นผู้นำอีหลีพี่น้อง เป็นผู้นำต้องทำให้ดู ให้ฮู้ทุกเรื่อง บางอย่างก็สามารถให้คำปรึกษากับพี่น้องในชุมชนได้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม ไปเบิ่งต่อครับท่านเนาะ พอดีมาค่ำในจักหน่อยครับ
ครับ มันอาจสิมีเหม็นกลิ่นขี้หมูจักหน่อยนะครับ
ครับ อันนี้พะยูงที่เฮาปลูกว่า 8 ปีแม่นบ่ครับนี่
ครับ แม่น อันนี้มันมีหลายรุ่นครับเนี่ย
อะไรรุ่นติ
อันนี้ 5 ปีครับ
อันนี้ 5 ปีติ
หมู่อยู่ 8 ปีที่อยู่ริมห้วยนะครับ ส่วนมาก
อ๋อ โอ้ นี่พะยูงพี่น้อง
ไปเบิ่งข้างในเลยครับ
ครับ ไป อันนี้เป็นกำลังใจพี่น้องเด้อครับเด้อ นี่ หลายๆ คนว่าในการปลูกพะยูงนี่ ปานใดสิใหญ่นี่ครับ คันใหญ่แล้วเป็นจังไดนี่ อันนี้บักม่วงหยังครับนี่ ท่านรองครับนี่
มหาชนกครับ
มหาชนกติ
ครับ โอ้ ปีนี้มันบ่ค่อยดก
ครับ
ดกแล้ว มันติดลูกแล้วมันก็หล่นนะครับ เนื่องจากมันอากาศมันสิร้อนมั้ง
อ๋อ
ครับ มันบ่ค่อยได้ผลปานใดครับ
อันนี้พะยูงครับ อันนี้จักปีนะครับผม
อันนี้ 5 ปีครับ
5 ปีติ
5 ปี แถวนี้ 5 ปีเบิด
ป๊าด นี่พะยูง 5 ปีพี่น้อง โอ้ งามเนาะ เป็นหยังคือเริ่มปลูกพะยูงครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ ตอนแรกนี่ครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้มันบ่มีต้นไม้
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าปลูกต้นไม้ที่มันใหญ่เร็วจังซี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้น เขานิยมพะยูงเนี่ย
ครับ
ก็เลยไปหามาปลูกนะครับ ก็เลยไปซื้อพันธุ์ซื้อหยังมาหลายหม่องอยู่
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยเนาะ
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยนี่พี่น้อง อยู่กับสวนเลย
ม่วง
โอ้ นี่มะม่วงนะครับ โอ้ น่าอยู่ครับพี่น้อง น่าอยู่หลายครับ ไป ท่านนายก เชิญเลยครับ
นี่ม่วง
อันนี้นี่มะม่วงนี่หลายชนิดเนาะ
ครับ ม่วงหลายชนิดครับ
มีหลายชนิด
เอาหยิบ
โอ้ เนี่ย โอ้ ถ้ามากลางเว็นนี่พี่น้อง หรือว่าคันมาแสงพอนี่
โอ้ ใบไม้ งามคัก ยายเล่านั่นอยู่
ครับ โอ้ เฮ็ดเป็นตาอยู่ครับพี่น้อง นี่ที่อยู่อาศัยในจุดนี้เลย
ครับ
ร่มรื่นครับ อันนี้เฮาติดคลองสาธารณะติ
ครับ แม่น แม่น
อ๋อ แล้วเฮาได้ใช้น้ำจากไอ้ชลประทานบ่
มันมีอ่างเก็บน้ำ
ครับ
เขาเอิ้นว่าห้วยโคกหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
ของพระราชินีเพิ่น
ครับ
มาขุดให้พี่น้องเนี่ย อ๋อ ก็ไหลมาก็ได้ใช้นำกันนะครับ
ครับผม
ก็ได้ประโยชน์นี่แหละ
ครับ โอ้ ร่มรื่นครับพี่น้อง อันนี้ต้นจานเนาะนี่เนาะ
ครับ ต้นจาน
ต้นจานครับ โอ้ ร่มรื่นหลายครับ ไม้หมู่นี้ที่ปลูกนี่ เฮาปลูกพร้อมกันกับที่นายกเฮ็ดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ปลูก อันหมู่นี้ปลูกปี 57 นะครับ
ครับผม คันเฮ็ดจั่งซี้นี่ถือว่าดีบ่ครับ ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานกับพืชเชิงเดี่ยวนี่
อ๋อ ผมตามความรู้สึกผมก็ว่าดีนะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งมันก็ได้หลายอย่างเด้
ครับ
เอาผสมผสานนี่ ไม้ที่มันกินได้ก็มีจั่งซี้นะครับ
ครับ
ไม้ที่มันใช้ประโยชน์เฮ็ดบ้านนี่ก็ได้จั่งซี้นะครับ
ครับ
ไม้ส่วนหนึ่งผมเอามาเฮ็ดบ้านแล้วก็มีเด้
เอามีติ
ตั้งแต่นั่นต้นไม้ที่มันเนื้อแข็งหน่อยเนี่ย เอามาเป็นเสาเป็นหยังซี้ก็มีนะ อ๋อ 8 ปีสามารถใช้งานได้จั่งซี้นะครับ
ครับผม
ใช้ประโยชน์ได้ ส่วนมากก็สิเอาไม้เจ้าของเนี่ย ที่มาเฮ็ดที่อยู่อาศัยอยู่นาเนี่ยครับ
นี่แหละครับ ประโยชน์จากการปลูกป่า บ่แม่นว่าสิตัดอย่างเดียวนะ เฮาก็ปลูกทดแทนพร้อม
แม่นครับ แม่น
ครับ อ๋อ
เจ้าของเป็นคนมักปลูกต้นไม้นำอะ ต้นหยังก็ปลูกไปเลยครับ ได้ประโยชน์เบิด
แม่นครับ แม่นครับ
จั่งดอกแคท่งแคป่าเนาะ
ครับ
แต่มาอยู่ใหม่ๆนี่ต้องไปหาเก็บอยู่ตำท่งนำท่าเนี่ยบ่ค่อยมีนะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้บ่อึดกินครับเดี๋ยวนี้
นี่มาไว้บ้านเฮาเลย
เอาไว้บ้านเฮา <laughs> เอาไปฝากพี่น้องพร้อมในบ้าน
ครับผม ตั้งแต่เริ่มเฮ็ด มื้อเริ่มต้นจนถึงมื้อนี้ ความรู้สึกของนายกเป็นจั่งใดครับผม
โอ้ ผมก็รู้สึกประทับใจเด้
ครับ
ที่ว่าเจ้าของเฮ็ดประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ที่เห็นต้นไม้มันใหญ่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อก็มีความสุขนะครับ
ครับ
ว่า โอ้ แต่ก่อนนี่มันบ่มีหยังเลย ท่งไฮ่แปนเอือดเตือด
ครับ
มื้อนี้เฮาก็มาปลูกไม้ให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
บางท่านเพิ่นก็ปลูกนำ บางท่านก็บ่ปลูกนำ ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ครับผม
จั่งกอไผ่กอหยังเสีย
ครับ
ช่วงนี้เฮาบ่อึดกินหน่อไม้เด้ครับเนี่ย
แม่นๆ
บ่อึดหน่อไม้อิหยัง
ครับ
มันหลายๆ เฮาก็ไปฝากพี่น้อง
ครับ
ฝากแล้วเพิ่นก็มาซื้อเฮาเองดอก
ครับ
ทีแรกเพิ่นก็เฮาไปฝากเพิ่นนั่นล่ะ อยากได้หยังเพิ่นมาซื้อนั่นซื้อนี่
แม่น ครับ
ป่านี่จั่งซี้มันก็ออกเห็ด ออกเห็ดเองธรรมชาตินำหน้าฝนนะครับ
ครับผม
เราก็สามารถเก็บกินได้
ครับ
มีหลายอย่างครับ
แม่น
ผมว่าดีครับ เป็นตาเฮ็ด
เป็นตาเฮ็ดเนาะ
เกษตรผสมผสานเนี่ย
แล้วพี่น้องเขามานี่ เวลาพี่น้องเขามาเยี่ยมชมหรือว่าเขามาเยี่ยมยามนี่ ความรู้สึกของพี่น้องเป็นจั่งใดครับ
เพิ่นว่าเพิ่นก็สะออนเฮาอยู่
ครับ
ตามเพิ่นเว้าเฮา เพิ่นก็บ่ได้ย้องเฮาดอก เพิ่นก็ว่า โอ้ เจ้าคือเฮ็ดได้นายก เพิ่นก็เว้าอยู่
อ๋อ
ป๊าดนะ แสดงว่าเจ้านี่ ให้ความสนใจ ตุข่อยปลูกแล้วบ่ยังจักต้นพะนะว่า เฮาก็เว้าให้เพิ่นฟังอะ นาเพิ่นเป็นแปนซี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ผมก็บอกว่าคือบ่ปลูกต้นไม้เนี่ย ปล่อยให้มันว่างหยังนำคันแทนาน่ะ
ครับ
ปลูกกอไผ่ปลูกหยังก็ได้ ปลูกกล้วยปลูกหยังก็ได้ซี้
ครับ
ชาวบ้านมันสิคิดว่ามัน เขาเอิ้นว่ามัน
มันหงำ
มันหงำนา หงำหยัง ข้าวสิบ่งาม จริงๆ บ่แม่นดอกครับ
ครับ
ใบมันโลนมันหยังมันก็ยังได้ผลผลิตดี
แม่นครับ
ครับ
กลายเป็นปุ๋ยนำเนาะ
เป็นปุ๋ยนำครับ
ครับ
เฮาก็แนะนำว่าคือบ่ขุดสาเนี่ยขุดบ่อน้อยๆ
ครับ
ก็ได้ ขุด ครับ สร้างแบบสมัยเก่าก็ได้
ครับ
เวลาเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว น้ำมันสิไหลลงบ่อ มันก็สิมีปูมีปลาให้เฮากินจั่งซี้นะครับ
แม่น แม่น แม่น
อันนี้เกี่ยวข้าวแล้วบ่มีหยังเลย น้ำก็ไหลลงห้วยเบิด บ่มีหม่องกักน้ำ
ครับ
บ่ได้เกิดประโยชน์หยังจั่งซี้
ครับ
บางคนก็เชื่อเด้
ครับ ถือว่าเหตุการณ์เฮ็ดแบบของท่านนายกเนี่ยมันมั่นคงและก็ยั่งยืนบ่ครับผม
ครับ ยั่งยืนครับ มั่นคงครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดทีเดียวเฮาก็แล้ว เฮาก็เพียงแต่ว่าเฮาก็คอยเบิ่งคอยหยังไป ดูแลมันไปนำจั่งซี้นะครับ
ครับ
เลี้ยงปลานี่ ส่วนมากนี่ปลาบ่ได้ปล่อยก็ได้ มันก็มาเองธรรมชาติมันน่ะ เพราะว่ามันก็มานำน้ำนำห้วยมาเอง
ครับ
ครับ มีผักมีหยังก็ดูแลกันไปนะครับ
ครับผม
บ่ง่ายอยู่นี่บ่ได้ซื้อปลา บ่ได้ซื้อไก่
แทบสิบ่ได้ซื้อเลย
บ่ได้ซื้อ ผักบ่ได้ซื้อ
อ๋อ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ แล้วแถมไม้ป่าก็กลายเป็นมรดก
ครับ แม่น
หรือว่าเป็นไม้บำนาญให้กับเฮาพร้อมเนาะ
ครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตพุ้นล่ะ
ครับ
เฮาจะไปคิดว่าปลูกแล้วเฮาสิได้ใช้ครับ เฮาปลูกไปโลดครับ
ครับ
อย่างน้อยเฮาให้อากาศกับโลก ให้อากาศกับประเทศเฮา
แม่น แม่น
แม่นเนาะครับ
เพราะหลายๆ คนว่าปลูกต้นไม้ก็มีแต่สิตัดอย่างเดียวเด้
ครับ เฮาตัดได้ครับ แต่ว่าเฮาก็หาปลูกทดแทนมันเอา
ครับผม เนาะ
จั่งผมปลูกต้นยางนะครับ
ครับ
ปี 57 เนาะ ผมก็เลื่อยมาเฮ็ดบ้านได้เลยครับ
โอ้ ได้เฮ็ดบ้านแล้ว
เฮ็ดบ้านแล้วนะ ผมก็ปลูกแทนใหม่ได้ครับ
อ๋อ นี่พี่น้อง บ้านไม้ยางนี่ เพิ่นว่าปลูกต้นไม้เมื่อใดได้ใช้นี่ วันนี้ท่านนายกได้ใช้
ได้ใช้แล้วครับนี่
ได้ใช้แล้ว
ได้ใช้แล้วครับ
ครับ คันเฮ็ดจั่งซี้นะครับ มันส่งต่อลูกหลานเฮาได้บ่ครับนายกครับ
ได้ครับ เฮาก็แนะนำเขาไป เฮ็ดให้เขาเห็น เขาก็สิเฮ็ดนำเฮาล่ะครับ เขาสิ
ครับ
จั่งช่วงเดือนนี้มันร้อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
คันแม่นนาแปลงเนี่ยบ่มีต้นไม้ โอ้ย ผมว่าบ่มีหม่องอยู่เลยครับเนี่ย
บ่มีหม่องอยู่เลย
อันนี้ก็ถือว่าต้นไม้มันหลายมันหยังซื่อๆ ยังพอมีหม่องหลบหม่องหยังอยู่จั่งซี้นะครับ
เข้ามาในนี่ก็เย็นสวยๆ ปานติดแอร์พุ้นแหล้วเนาะ
แม่นครับ แม่น อย่างน้อยเฮาก็ ต้นไม้มีมันก็ลดความร้อนได้แน่เนาะ
ครับ
แม่นบ่คั่น
แม่น แม่นครับ นี่ ถึงมีความสุข ถึงมีความร่มเย็น
ครับ
ถึงมีความสมบูรณ์ แล้วก็เป็นปอดให้กับโลกพร้อม
ครับ
นะครับผม นายกครับ สุดท้ายครับ อยากให้ท่านฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับ เชิญครับ
เอาครับ ผมก็ที่ได้มาออกรายการมื้อนี้เนาะ ก็ขอฝากพี่น้องว่าเฮาให้พี่น้องเฮ็ดไปโลดครับ
ครับ
เกษตรผสมผสาน เฮ็ดหยังก็ได้ครับ ปลูกหยังก็ได้พี่น้องปลูกไปเลยครับ
ครับ
บ่ต้อง
ครับ
ย้านว่ามันสิฮก มันสิงำ อันนั้นอันนี้หรอกครับ เฮาเฮ็ดโดยความตั้งใจของเฮา
ครับ ครับ
ดูแลของเฮานะครับ ถึงเฮาบ่ได้ประโยชน์ของส่วนตัวเจ้าของ เฮาก็เฮ็ดส่วนรวมแก่กับส่วนรวมก็ได้นะครับ
ครับผม
ให้กับประเทศเฮาก็ได้ ปลูกต้นไม้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยครับ
แม่น
ผมก็เลยมักเลยนะครับเนาะ
ครับ
ปลูกหลายทีเดียวแฮ่งดีครับ
ครับ
วันหนึ่งมันสิกลับคืนมาหาเฮาเองเนาะครับ
แม่น
บ่ต้องไปคิดว่าปลูกแล้วได้หยัง อย่าไปคิดจ่อๆครับ ให้คิดไปไกลๆ
ครับ
นะครับเนาะ ผมก็
แม่น ถ้าเทียบพี่น้องเพิ่นอยากติดตามหรือว่าอยากเข้ามาเยี่ยมชมสิได้ครับ ได้บ่ครับ
เอาได้ครับ ยินดีนะครับเนาะ
สามารถติดต่อท่านนายกได้ทางใดครับ
ติดต่อได้ทางเบอร์โทรก็ได้ครับ
ครับ
0610429899 ครับ
ครับผม หรืออยากติดตามทางเฟซบุ๊กที่มีบ่ครับ
เฟซบุ๊กก็ได้ ไลน์ก็ได้ ก็มีกันครับ
ครับ
ไลน์กับประกิตธรนี่ครับ ประกิตธร ครับผม ไมตรีแพนนี่นะครับ
ครับผม โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนายกหลายๆนะครับผม ที่ให้บ่าวยุทธพาจวดมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม ทั้งแปลงเกษตรผสมผสาน ทั้งป่า แล้วก็ปศุสัตว์พร้อม และให้ข้อคิด และก็แง่คิดในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การปลูกป่านะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ลาไปก่อนครับนายกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
อ๋อ นี่ อันนี้นี่ท่านนายกครับ อันนี้นี่คือสนาม
เลี้ยง
สนามหญ้าเลี้ยงงัวบ่ เลี้ยงควายบ่
ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ
โอ้ นี่พี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ เฮ็ดแล้วสบายไปหนาตัวนี้ ในพื้นที่เจ้าของเลย
ครับ พื้นที่เจ้าของครับ
เออ ท่านนายกเห็นอันเลี้ยงควายนี่มันต้องใส่น้ำเด้
ครับ ใส่น้ำมันก็มีบ่อที่มันรุ่นครับเนี่ย
อะไรรุ่นติ
อันนี้ 5 ปีครับ
อันนี้ 5 ปีติ
หมู่อยู่ 8 ปีที่อยู่ริมห้วยนะครับ ส่วนมาก
อ๋อ โอ้ นี่พะยูงพี่น้อง
เบิ่งแถวนี้ 5 ปี
ป๊าด นี่พะยูง 5 ปีพี่น้อง โอ้ งามเนาะ เป็นหยังคือเริ่มปลูกพะยูงครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย
โอ้